คนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 3 เดือนแรกสิ่งที่ต้องทำ ปีใหม่ 2566 นะ 3 เดือนแรกที่จะต้องเตือนหรือให้ระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์ดีนะปีหน้า จะมีโอกาสได้ในเรื่องของการเฉลิมฉลอง ยิ่งเฉพาะคนที่ทำงานโปรเจกต์ คนที่ทำงานบริษัท มีโอกาสปิดยอดได้ค่าคอมค่าเป้า หรือแม้กระทั่งคนที่อยากจะขึ้นตำแหน่งมีโอกาสได้ขึ้น วิธีที่จะเสริมดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ คือฟังบทสวดมนต์หรือสวดมนต์เองคาถาไหนดีอาจารย์ คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คนเกิดวันอาทิตย์ให้ระวังแค่เรื่องของการเดินทางเล็กน้อยในเรื่องของการข้ามจังหวัด หรือข้ามแม่น้ำลำคลอง ให้พยายามขับรถด้วยการมีสติ ถามว่าถือว่าดวงดีไหมดีสำหรับอาจารย์คนเกิดวันอาทิตย์ดี